สวัสดีค่ะสำหรับตอนที่สองนะคะจะเป็นเรื่องของการนำงานไปทำนอกสถานประกอบกิจการนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นกฎหมายคุ้มครองแรงงานน้องใหม่นะคะที่ประกาศขึ้นมาใช้นะคะเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา ยี่สิบสาม นะคะในเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเพื่อประโยชน์ในการประกอบกิจการของนายจ้างนะและเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและการทำงานของลูกจ้างหรือในกรณีที่มีความจำเป็นกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับน้องใหม่ล่าสุดนะคะก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่แปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะซึ่งกำหนดขึ้นมานะคะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนะคะเนื่องจากว่า สถานการณ์นะคะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาตรงนี้นะคะทำให้ชีวิตวิถีชีวิตในการทำงานของนายจ้างและลูกจ้างนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะบางที่นะคะก่อนเอ่อช่วงที่ไวรัสระบาดใหม่ๆนะคะก็มีการล็อกดาวน์มีการหยุดสถานการทำงานหยุดปิดสถานประกอบกิจการไปมากมายนะคะ ในระยะหลังๆเมื่อ โรคระบาดไวรัสโคโรนาตัวนี้นะคะเอ่อเบาลงแล้วนะคะปัญหาเบาลงแล้วเนี่ยค่ะก็มีการปรับตัวนะคะสถานประกอบกิจการหลายแห่งค่ะก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานหรือวิธีการดำเนินธุรกิจนะคะของนายจ้างนะคะเพื่อประโยชน์ในการประกอบกิจการของนายจ้างนะคะทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่แปดขึ้นมานะคะโดยมีการแก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา ยี่สิบสามทับหนึ่ง นะคะก็เป็นการอำนวยประโยชน์ให้กับนายจ้างและเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและการทำงานของลูกจ้างนะคะในกรณีที่มีความจำเป็นค่ะนายจ้างและลูกจ้างก็อาจจะตกลงกันให้ลูกจ้างเนี่ยนำงานที่จ้างหรือที่ตกลงกันไว้นะคะ ซึ่งมีลักษณะหรือสภาพของงานที่ลูกจ้างสามารถนำไปปฏิบัตินอกสถานที่หรือนอกสำนักงานของของนายจ้างได้โดยสะดวกนะคะโดยลูกจ้างนั้นนะคะนำงานดังกล่าวไปทำที่บ้านหรือที่พักอาศัยของลูกจ้างหรือตกลงให้ลูกจ้างค่ะทำงานผ่านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะในสถานที่ใดๆก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกและก็ยืดหยุ่นนะคะตามสถานการณ์ทางสังคมในปัจจุบันนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะประโยชน์ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่แปดนี้นะคะก็อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าส่งเสริมคุณภาพชีวิตในการทำงานของลูกจ้างนะคะให้สามารถยืดหยุ่นในการทำงานได้นะคะมี การทำงานที่มีความสมดุลในชีวิตนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ค่ะในการประกอบธุรกิจของนายจ้างให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปได้แล้วไม่มีการหยุดชะงักนะคะอีกทางหนึ่งก็คือช่วยลดปัญหาการจราจรนะคะเพราะว่าลูกจ้างก็สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือนอกสถานที่ทำงานก็ได้นะคะนอกจากนี้นะคะผลพลอยได้ก็จะเป็นลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงนะคะลดปัญหามลพิษทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์จากพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับน้องใหม่ล่าสุดนะคะฉบับที่แปดดังนั้นนะคะในฉบับที่แปดนี้ก็มีระบุเอาไว้ค่ะว่าสิ่งที่นายจ้างต้องทำนะคะก็กำหนดเอาไว้ว่านายจ้างเนี่ยจะต้องจัดทำนะคะเป็นหนังสือหรือข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่สามารถเข้าถึงและนำกลับมาใช้ได้โดยความหมายไม่เปลี่ยนแปลงโดยอาจตกลงให้มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะเมื่อมีการตกลงกันค่ะว่าให้ลูกจ้างเนี่ยนำงานไปทำที่ในที่พักอาศัยได้หรือที่ใดก็ได้นะคะผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศเมื่อเรากำหนดเราตกลงกันอย่างนั้นระหว่างนายจ้างลูกจ้างค่ะนายจ้างก็จะต้องมีการจัดทำเป็นหนังสือหรือข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เอาไว้นะคะโดยมีการระบุข้อมูลรายละเอียดดังนี้นะคะข้อแรกนะคะก็คือให้ระบุช่วงระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดการตกลงค่ะ ในการเอางานไปทำที่บ้านหรือที่พักอาศัยหรือนอกสถานที่ทำงานนะคะก็ควรระบุให้ชัดเจนนะคะว่าลูกจ้างสามารถเริ่มทำงานในลักษณะดังกล่าวเนี่ยได้ตั้งแต่วันเดือนปีที่เท่าไหร่จนถึงเมื่อไหร่นะคะสิ้นสุดเมื่อไหร่ในการตกลงกันหรือถ้าไม่ได้กำหนดระยะเวลาที่สิ้นสุดนะคะก็หมายถึงว่าให้ลูกจ้างเนี่ยทำงานตลอดไปนะคะในลักษณะนี้แล้วก็ถ้าเกิดมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะคะก็ให้ระบุ ให้ชัดเจนแต่ก็ต้องเกิดจากการตกลงกันนะคะระหว่างนายจ้างและลูกจ้างค่ะเพราะว่าตัวการนำงานไปทำที่บ้านตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับที่แปดนี้ก็ต้องเกิดจากความยินยอมพร้อมใจกันค่ะทั้งฝ่ายของนายจ้างและลูกจ้างนะคะรายละเอียดในข้อที่สองนะคะก็ต้องระบุรายการในเรื่องของวันเวลาทำงานปกติเวลาพักและการทำงานล่วงเวลาด้วยนะคะก็ให้ระบุให้ชัดเจนนะคะเนื่องจากว่าตัวลูกจ้างเองเมื่อทำงานนอกสถานที่ทำงานนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการตกลงหลักเกณฑ์ในการทำงานให้ชัดเจนนะคะว่าวันเวลาทำงานปกติเวลาพักการทำงานล่วงเวลาเนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามที่ตกลงกันให้สอดคล้องเหมาะสมนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไม่ขัดกับตัวสภาพการจ้างการทำงานตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานตามที่ระบุเอาไว้สำหรับลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบกิจการนะคะแล้วในส่วนรายการที่สามก็คือหลักเกณฑ์การทำงานล่วงเวลาและทำงานในวันหยุดรวมไปถึงการลาประเภทต่างๆก็ควรจะระบุไว้ให้ชัดเจนนะคะโดยสิทธิ์ก็จะต้องเหมือนกับลูกจ้างที่อยู่ในสถานประกอบกิจการนะคะเป็นสิทธิ์ที่สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ระบุเอาไว้แต่เดิมนะคะในส่วนรายการที่สี่ก็คือให้ระบุขอบเขตหน้าที่การทำงานของลูกจ้าง และการควบคุมหรือการกำกับการทำงานของนายจ้าง อันนี้เป็นข้อตกลงกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างค่ะ ว่าเมื่อมีการทำงานนอกสถานที่แล้วเนี่ยผ่านระบบสารสนเทศเนี่ยทางนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยมีขอบเขตการทำงานแค่ไหน แล้วก็นายจ้างจะต้องมีการควบคุมหรือกำกับการทำงานลักษณะนี้นะคะ ในลักษณะใดเมื่อใดนะคะ ตกลงกับลูกจ้างให้ชัดเจนนะคะ ในส่วนรายการที่ห้าก็คือ ภาระหน้าที่เกี่ยวกับการจัดหาเครื่องมือนะคะ หรืออุปกรณ์การทำงานรวมทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็นอันเนื่องมาจากการทำงานนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อลูกจ้างเนี่ยทำงานนอกสถานที่ทำงาน ทำงานในที่พักอาศัยแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมานะคะ คราวนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆใหม่ๆที่จำเป็นแล้วมันเกิดขึ้นมาอันเนื่องมาจากการทำงานค่ะ ก็ให้ระบุให้ชัดเจนนะคะ ป้องกันความไม่เข้าใจหรือข้อพิพาทกันระหว่างนายจ้างลูกจ้างนะคะ ระบุไปเลยค่ะว่าภาระหน้าที่ดังกล่าวเนี่ยก็คือตกลงกันค่ะว่าจะเป็นของนายจ้างหรือของลูกจ้างนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องปฏิบัตินะคะ คราวนี้นะคะในส่วนของลูกจ้างเองนะคะ ในกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับแปดก็จะให้สิทธิ์ลูกจ้างในการปฏิเสธการติดต่อสื่อสารนะคะ เมื่อสิ้นสุดการทำงาน ดังนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อในข้อตกลงระหว่างนายจ้างลูกจ้างค่ะ มีระบุเอาไว้ว่าวันเวลาทำงานปกติเนี่ยเมื่อไหร่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อสิ้นสุดการทำงานตรงนั้นในระยะเวลานั้นนะคะ ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการติดต่อสื่อสาร กับทางนายจ้างได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยในกฎหมายกำหนดว่าสามารถปฏิเสธการติดต่อสื่อสารกับใครได้บ้าง ในกฎหมายระบุว่า นายจ้างนะคะ หัวหน้างานนะคะ ผู้ควบคุมงาน ผู้ตรวจงานนะคะ ก็จะมีสี่ บุคคล นะคะ ในกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ว่าลูกจ้างสามารถปฏิเสธงานได้หากเป็น สิ้นสุดเวลาการทำงานปกติแล้วนะคะ กรณีถ้าลูกจ้างนะคะ นำงานไปทำที่บ้านหรือที่พักอาศัย หรือทำงานณสถานที่ใดๆก็ตามโดยผ่านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ กฎหมายก็มีการคุ้มครองอยู่นะคะว่าลูกจ้างดังกล่าวค่ะ มีสิทธิ์อยู่ภายใต้การคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานต่างๆ เช่นเดียวกับลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบกิจการ หรือสำนักงานของนายจ้างนะคะ ก็จะเห็นว่านะคะ สิทธิ์ต่างๆก็ยังดำรงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในเรื่องของวันหยุดวันลาการจ่ายค่าจ้างการพิจารณาสวัสดิการต่างๆนะคะ ก็ต้องให้เกิดความเท่าเทียมกันกับลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบกิจการเช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่แตกต่างกันนะคะตรงนี้นะคะ กฎหมายเราก็ยังคุ้มครองอยู่นะคะ ตัวกฎหมายตัวนี้นะคะ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่แปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ มีผลบังคับใช้เมื่อไหร่นะคะ ผลบังคับใช้ตามกฎหมายก็จะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ เนื่องจากว่าในกฎหมายเนี่ยเรากำหนดเอาไว้ว่าให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด สามสิบ วันนะคะ นับแต่วันประกาศในพระราชกิจจานุเบกษานะคะ ซึ่งตัวฉบับที่แปดนี้นะคะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เมื่อนับพ้นกำหนด สามสิบ วันก็จะอยู่ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน